สวัสดีชาวโลกนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง เกือบสุดท้ายแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะ
生と死の境
ก่อนอื่นเลยขอดูก่อนว่ากิจกรรมนี้ถึงวันที่เท่าไหร่
私には無縁のものです。
ถึงวันที่ยี่สิบสามใช่ไหม เฮ้ย ก็นานอยู่นะ เออ แปลว่าผมอาจจะได้เรทที่สองนะครับ ตอนนี้ผมได้เหลืออีกสามสิบสามใบ จะได้อีกหนึ่งตัว นะฮะ แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวหนึ่งร้อยใบได้ ได้นิวไนเหรอ แต่ผมยัดมาดำไปแล้วอะ เครียดเลย ไม่เป็นไรนะครับ มา เดี๋ยววันนี้เราเปิดกันต่ออีกสิบใบ นะครับ อี พี สอง จัดไปอุตส่าห์หามา ต้องจัดนะครับ ต้องจัด จะได้ไหม หาของแทบตาย เปิดแทบตาย เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบใบ นะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหม อ่า เอาเป็น นี่ละกัน
と、社、会、
ปึ๊บ ชื่อช่อง
在。
อ่ะ เกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร นะครับ อืม โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวทำไมฉากมันกระตุกอะ เอ้ย ทำไมฉากมันกระตุกอะทุกคน
より硬いものなど存
เอ้ย หรือว่ามัน
まだ
เอ้ย สี่ดาว เฮ้ย ฉากกระตุก เกิดอะไรขึ้นวะ
僕はここにいますよ。
เอาสลุ้นเลย <laughs> เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น
しんしんと雨が降る。
ทำไมมันกระตุก
私を呼んでいるようね。
拙者が定める。
โอ้โหความเค็ม
と一息つけますわ。
ความเค็มนี้ โอ้โห หอยสองตัว อ่ะ ก็ยังไม่หายเค็มเลยนะครับ อืม อีกยี่สิบสามใบ นะครับ เดี๋ยวค่อยหาต่อ รู้สึกเศร้าๆไงไม่รู้ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย